สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับสำคัญ ที่จะช่วยให้ผู้สูงวัย 60 ปีขึ้นไป มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากประสบการณ์กว่า 20 ปี ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ คุณเคยรู้สึกท้อแท้กับอาการนอนไม่หลับ ปวดตามข้อ หรือตะคริวกลางดึกไหมครับ ผมเข้าใจดีว่าปัญหาเหล่านี้สร้างความทุกข์ทรมานให้กับผู้สูงวัยมากแค่ไหน แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก เมื่อเดือนที่แล้ว คุณลุงวัย 65 ปี มาพบผมด้วยอาการที่กล่าวมาทั้งหมด ท่านบอกว่าลองทุกอย่างแล้ว ทั้งยานอนหลับ ยาแก้ปวด แต่ไม่ได้ผลถาวร จนท่านเครียดและท้อใจมาก แต่หลังจากที่ผมแนะนำวิธีการพิเศษที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ ภายในเวลาแค่2 สัปดาห์คุณลุงกลับมาหาผมพร้อมรอยยิ้ม บอกว่านอนหลับสนิทขึ้น อาการปวดและตะคริวลดลงอย่างน่าประหลาดใจ ความลับอยู่ที่การผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม กับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ ผมได้ค้นพบว่าสมุนไพรบางชนิดที่หาได้ง่ายๆ เมื่อใช้ร่วมกับการออกกำลังกายแบบเฉพาะเจาะจง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าทึ่ง วันนี้ผมจะแบ่งปัน 7 เคล็ดลับที่ได้ผลจริง ซึ่งคุณสามารถทำได้เองที่บ้าน โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวด หรือยานอนหลับมากเกินไป เคล็ดลับเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้ป่วยหลายร้อยคนในคลินิกของผม ก่อนที่เราจะเจาะลึกรายละเอียด ผมอยากให้คุณช่วยคอมเมนต์ด้านล่าง ว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลกนะครับ เคล็ดลับแรกที่ผมอยากแนะนำคือเรื่องสมุนไพรต้านอักเสบ โดยเฉพาะขมิ้นชัน ขิงและเถาวัลย์เปรียง สารสำคัญในสมุนไพรเหล่านี้มีฤทธิ์ต้านการอักเสบตามธรรมชาติ ที่น่าสนใจคือ มีงานวิจัยพบว่าสารเคอร์คูมินในขมิ้นชัน สามารถลดการอักเสบได้ใกล้เคียงกับยาแก้ปวดบางชนิด แต่มีผลข้างเคียงน้อยกว่ามาก คุณป้าท่านหนึ่งอายุ 68 ปี เคยมาพบผมด้วยอาการปวดข้อเข่าเรื้อรัง หลังจากแนะนำให้ดื่มน้ำขมิ้นผสมน้ำผึ้งทุกเช้า ร่วมกับการประคบร้อนด้วยลูกประคบสมุนไพร ภายใน1 เดือน อาการปวดของคุณป้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนสามารถกลับไปเดินออกกำลังกายได้ เคล็ดลับที่2คือการออกกำลังกายแบบเบาๆ แต่สม่ำเสมอ หลายคนอาจกังวลว่าการออกกำลังกายจะทำให้ปวดข้อมากขึ้น แต่ความจริงแล้ว การเคลื่อนไหวอย่างถูกวิธีจะช่วยหล่อลื่นข้อต่อและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ อบข้อให้แข็งแรง ผมแนะนำให้เริ่มจากโยคะผู้สูงอายุ หรือการเดินช้าๆ 15-20 นาทีต่อวัน คุณลุงวัย 72 ปีที่ผมดูแลอยู่ เริ่มต้นด้วยการเดินรอบสวนหลังบ้าน เพียง 5 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น พอทำได้ประมาณ2 สัปดาห์ ท่านบอกว่าอาการตึงตามข้อลดลง การทรงตัวดีขึ้น และที่สำคัญคือนอนหลับสบายขึ้นมาก เคล็ดลับที่ 3 เกี่ยวกับการนอนหลับ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงวัย สิ่งสำคัญที่สุดคือการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ผมพบว่าอุณหภูมิห้องที่เหมาะสม ควรอยู่ที่ 25-27 องศา และควรปิดไฟให้มืดสนิท แสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต จะรบกวนการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้นอนหลับ ลองดูกรณีของคุณป้าวัย 67 ปี ที่นอนไม่หลับมานานกว่า 10 ปี ต้องพึ่งยานอนหลับตลอด หลังจากที่ผมแนะนำให้ดื่มชาอุ่นๆ จากสมุนไพรผสม เช่นตะไคร้ ใบเตย และคาโมไมล์ก่อนนอน 30 นาทีพร้อมกับการทำสมาธิสั้นๆ 5-10 นาที คุณป้าสามารถลดการใช้ยานอนหลับลงได้ครึ่งหนึ่งภายในเดือนแรก เคล็ดลับที่ 4 คือเรื่องอาหารต้านอักเสบ ซึ่งมีความสำคัญมากต่อการลดอาการปวดและการอักเสบในร่างกาย ผมแนะนำให้รับประทานผักใบเขียวเข้ม เช่นคะน้า ผักบุ้ง ผักโขม อย่างน้อยวันละหนึ่งมื้อ และปลาที่มีไขมันโอเมก้า 3 สูง เช่น ปลาแซลมอน ปลาทู สัปดาห์ละ 2-3 มื้อ ผมมีผู้ป่วยอายุ 70 ปี ที่มีอาการข้ออักเสบรุนแรง หลังจากปรับการรับประทานอาหารตามคำแนะนำ ร่วมกับการลดอาหารที่ก่อการอักเสบ เช่นของทอด ของหวานและแป้งขัดขาว ภายใน 3 เดือน อาการอักเสบของท่านลดลงอย่างเห็นได้ชัด จนสามารถลดการใช้ยาแก้ปวดลงได้มาก เรื่องสำคัญที่หลายคนอาจไม่ทราบคือ การอักเสบในร่างกายไม่ได้เกิดจากการเคลื่อนไหวผิดท่าเพียงอย่างเดียว แต่อาหารที่เรารับประทานมีผลอย่างมากต่อกระบวนการอักเสบในร่างกาย การรับประทานอาหารที่มีสารต้านอักเสบตามธรรมชาติ จึงเป็นเหมือนการรักษาที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่การบรรเทาอาการ เคล็ดลับที่ 5 ที่ผมอยากแนะนำคือการบริหารกล้ามเนื้อเฉพาะจุด โดยเฉพาะการป้องกันตะคริวและอาการปวดข้อ ผมมีท่าบริหารง่ายๆ ที่คุณสามารถทำได้บนเตียงก่อนลุกขึ้นนอนทุกเช้า เริ่มจากการนอนหงาย ค่อยๆ กระดกปลายเท้าขึ้นลง 10 ครั้ง ตามด้วยการหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ทั้งตามและทวนเข็มนาฬิกา ข้างละ 10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยป้องกันตะคริวที่น่องและเท้าได้ดีมาก คุณลุงท่านหนึ่งอายุ 75 ปี เคยมีปัญหาตะคริวกลางดึกเกือบทุกคืน หลังจากทำท่าบริหารนี้อย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับการดื่มน้ำอุ่นก่อนนอน อาการตะคริวหายไปเกือบหมด ที่สำคัญคือท่านนอนหลับได้ยาวขึ้น โดยไม่ต้องตื่นมากลางดึกเพราะปวดขา เคล็ดลับที่ 6 เกี่ยวกับการดื่มน้ำซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม ผู้สูงอายุมักดื่มน้ำน้อยเพราะกลัวต้องเข้าห้องน้ำบ่อย แต่การขาดน้ำเป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดข้อและตะคริว เพราะข้อต่อและกล้ามเนื้อต้องการน้ำในการหล่อลื่นและทำงาน ผมแนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นวันละ 6 ถึง 8 แก้ว โดยเน้นดื่มช่วงเช้าถึงบ่าย และลดลงในช่วงเย็นถึงก่อนนอน วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอ โดยไม่รบกวนการนอน ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่ผมได้เห็นผลจริงจากผู้ป่วยหลายร้อยคน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพของคุณได้ และเคล็ดลับสุดท้าย เคล็ดลับที่ 7 ที่ผมอยากแนะนำคือการนวดกดจุดง่ายๆ ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะจุดบนฝ่าเท้าที่สัมพันธ์กับอาการปวดตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย ผมได้เรียนรู้เทคนิคนี้จากอาจารย์แพทย์แผนไทยที่มีประสบการณ์มากกว่า 40 ปี ท่านสอนว่าการนวดฝ่าเท้าก่อนนอนประมาณ 5-10 นาที จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น คุณป้าท่านหนึ่งอายุ 69 ปี มีปัญหาปวดหลังเรื้อรัง หลังจากที่ผมสอนวิธีนวดกดจุดฝ่าเท้าอย่างถูกต้อง และท่านทำอย่างสม่ำเสมอทุกคืนก่อนนอน ภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ อาการปวดหลังของท่านดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ข้อสำคัญที่ผมอยากเน้นย้ำคือ เคล็ดลับทั้ง7ข้อนี้จะได้ผลดีที่สุดเมื่อทำร่วมกันอย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ เหมือนการประกอบอาหารที่ต้องใส่เครื่องปรุงครบทุกอย่างในสัดส่วนที่เหมาะสม จึงจะได้รสชาติที่อร่อยที่สุด แต่ผมก็เข้าใจว่าการเริ่มต้นทำทุกอย่างพร้อมกันอาจดูเป็นเรื่องยาก ผมขอแนะนำให้เริ่มจากข้อที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน อย่างเช่น การดื่มน้ำให้เพียงพอ หรือการทำท่าบริหารง่ายๆ บนเตียง แล้วค่อยๆ เพิ่มข้ออื่นๆ ทีละข้อ จากประสบการณ์ของผม ผู้ป่วยที่ทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง มักเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนภายใน 2-4 สัปดาห์ บางคนสามารถลดการใช้ยาแก้ปวดลงได้อย่างมาก บางคนนอนหลับได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ และที่สำคัญที่สุดคือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผมขอเล่าถึงกรณีที่น่าประทับใจอีกหนึ่งกรณี คุณป้าวัย 71 ปี ที่มาพบผมครั้งแรกด้วยอาการซึมเศร้า เพราะไม่สามารถทำกิจกรรมที่เคยทำได้ ทั้งการเล่นกับหลาน การทำสวน หรือแม้แต่การไปวัดทำบุญ เนื่องจากมีอาการปวดตามข้อและนอนไม่หลับเรื้อรัง หลังจากที่คุณป้าเริ่มทำตามคำแนะนำทั้ง 7 ข้อ โดยเริ่มจากการปรับอาหารและการดื่มน้ำก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มการออกกำลังกายเบาๆ และการนวดกดจุด ภายในเวลา1 เดือน คุณป้าสามารถกลับไปทำกิจกรรมที่รักได้อีกครั้ง ที่สำคัญคือรอยยิ้มและความสุขกลับมาบนใบหน้าของท่าน นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่า การดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องพึ่งพายาแพงๆ หรือการรักษาที่ซับซ้อนเสมอไป บางครั้งวิธีการง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้เองที่บ้าน เมื่อทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมขอย้ำอีกครั้งว่า เคล็ดลับทั้ง 7 ข้อนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้ป่วยจริงหลายร้อยราย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรดน้ำพรวนดินทุกวัน ไม่ใช่รดน้ำมากๆ วันเดียวแล้วทิ้งไว้หลายวัน อย่างไรก็ตาม ผมต้องเน้นย้ำว่า หากคุณมีโรคประจำตัวที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างต่อเนื่อง เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ อย่าหยุดยาหรือเปลี่ยนแปลงการรักษาโดยไม่ปรึกษาแพทย์ เคล็ดลับเหล่านี้เป็นการเสริมการรักษาหลัก ไม่ใช่การทดแทนสำหรับผู้ที่มีอาการรุนแรง เช่นปวดข้อมากจนเดินแทบไม่ได้ หรือนอนไม่หลับติดต่อกันหลายคืน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาที่เหมาะสม เพราะบางครั้งอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ผมขอยกตัวอย่างกรณีของคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ 73 ปีที่มาพบผมด้วยอาการปวดข้อรุนแรง เมื่อตรวจละเอียดพบว่าเป็นโรคเกาต์ซึ่งต้องได้รับการรักษาด้วยยาเฉพาะ แต่เมื่อท่านทำตามคำแนะนำทั้ง 7 ข้อควบคู่ไปด้วย อาการของท่านดีขึ้นเร็วกว่าการใช้ยาเพียงอย่างเดียว ในทางกลับกัน ผมก็มีผู้ป่วยหลายรายที่สามารถลดการใช้ยาลงได้มาก หลังจากทำตามคำแนะนำเหล่านี้อย่างเคร่งครัด แต่การลดหรือหยุดยาควรทำภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น อีกประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของความคาดหวัง การเปลี่ยนแปลงที่ดีต้องใช้เวลา เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องรอให้รากแข็งแรงก่อนที่จะเห็นผล บางคนอาจเห็นผลเร็วภายใน 1-2 สัปดาห์ แต่บางคนอาจต้องใช้เวลา 1-2 เดือน ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ ผมมักแนะนำให้ผู้ป่วยจดบันทึกอาการและความรู้สึกของตัวเองทุกวัน เพื่อจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นทีละน้อยจนเราสังเกตไม่เห็น แต่เมื่อการที่ดีขึ้นจะเห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับบันทึกในช่วงแรก สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้ป่วยหลายคนรายงานผลลัพธ์เพิ่มเติมที่ไม่ได้คาดหวังไว้ เช่นอารมณ์ดีขึ้น มีพลังงานมากขึ้น ความจำดีขึ้น และระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น นี่เป็นเพราะร่างกายของเราทำงานเป็นระบบที่เชื่อมโยงกัน เมื่อเราดูแลส่วนหนึ่งให้ดี ส่วนอื่นๆ ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย คุณป้าท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากทำตามคำแนะนำได้ประมาณ1 เดือน ไม่เพียงแต่อาการปวดข้อจะดีขึ้น แต่ท่านยังรู้สึกสดชื่นตื่นเต็มตาทุกเช้า จำเรื่องราวต่างๆได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน นี่คือเหตุผลที่ผมเชื่อว่า การดูแลสุขภาพที่ดีควรเป็นแบบองค์รวม ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่จุดใดจุดหนึ่ง เมื่อเราดูแลทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การนอน และการผ่อนคลาย ร่างกายของเราจะค่อยๆ ปรับสมดุลและฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาติ อีกประเด็นที่ผมอยากเน้นย้ำคือ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวที่เหมาะกับทุกคน แต่ละคนอาจต้องปรับเปลี่ยนรายละเอียดบางอย่าง ให้เหมาะกับสภาพร่างกายและวิถีชีวิตของตนเอง เช่นบางคนอาจชอบออกกำลังกายตอนเช้า บางคนถนัดตอนเย็น หรือบางคนอาจต้องปรับสัดส่วนอาหารให้เหมาะกับโรคประจำตัวของตนเอง สิ่งสำคัญคือการรับฟังร่างกายของตัวเอง สังเกตว่าอะไรทำให้รู้สึกดีขึ้น หรือแย่ลง และค่อยๆ ปรับให้เหมาะสม เหมือนการปรุงอาหารที่ต้องชิมลองชิม แล้วปรับรสให้พอดี ผมมีผู้ป่วยคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก คุณลุงวัย 77 ปี เริ่มต้นด้วยการปรับเรื่องการนอนก่อน โดยทำตามคำแนะนำเรื่องการจัดห้องนอนและการผ่อนคลายก่อนนอน เมื่อการนอนดีขึ้น ท่านมีกำลังมากพอที่จะเริ่มออกกำลังกายเบาๆ จากนั้นจึงค่อยๆ ปรับเรื่องอาหาร และเพิ่มการนวดกดจุด ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนกว่าจะทำได้ครบทุกข้อ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายาม ที่น่าประทับใจคือ ครอบครัวของคุณลุงเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็เริ่มสนใจและทำตามบ้าง กลายเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกัน เช่น ลูกหลานช่วยนีดเท้าให้คุณลุงก่อนนอน ไปเดินออกกำลังกายด้วยกัน หรือช่วยกันเตรียมอาหารสุขภาพ ทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยกัน นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า เป็นความสำเร็จที่แท้จริง เมื่อการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทั้งครอบครัวหรือชุมชน เราสามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เคล็ดลับทั้ง 7 ข้อที่ผมแบ่งปันวันนี้ อาจดูเป็นเรื่องง่ายๆ ธรรมดา แต่ถ้าทำอย่างถูกต้องแล้ว สม่ำเสมอสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้อย่างน่าประหลาดใจ เหมือนที่คุณป้าท่านหนึ่งเคยบอกผมว่า หมอคะ หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตในวัย 70 จะมีความสุขได้ขนาดนี้ ก่อนจบวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองเริ่มต้นทำสักหนึ่งข้อ ที่คิดว่าทำได้ง่ายที่สุดสำหรับ